อยากแดกตีนว่ะไอ้สัส
เฮ้ยพวกบูไอ้สัตว์ เอาไงดีวะ
ไอ้สัตว์มึงตายแน่ไอ้ควย
ชิบหายแล้วไงล่ะไอ้สัตว์
เจอกูไอ้สัส
เอื้อ
ไอ้สัตว์มึงยังไม่ตายมึงเจอกูไหมไอ้ควย กูไปดีกว่าเว้ยไอ้สัตว์เดี๋ยวตำรวจมาไปแล้ว
เฮ้ย อยากแดกตีนว่ะ
กูก็อยากแดกตีนเหมือนกันเพื่อน เฮ้ยเดี๋ยวกูมานะเพื่อนซื้อเหล้าหน่อย
เฮ้ยไอ้แจ็คไปซื้อเหล้าให้กูหน่อยดิ
ได้เลยเพื่อนเดี๋ยวกูไปก่อนนะเว้ย
เออระวังตัวได้ล่ะไอ้สัส
เฮ้ยมึงมายืนอะไรตรงนี้วะไอ้ซุย
มึงไม่ต้องยุ่งไอ้พี่
เฮ้ยแต่พวกมึงอะเดินมาด้านหน้ากูหน่อยดิไอ้สัตว์กูโชว์มายากลให้ดูไอ้สัตว์
เดี๋ยวผมไปเองครับพี่
มาไอ้สัตว์ นี่ไงไอ้สัตว์
มึงทำอะไรเพื่อนกูไว้ที เดี๋ยวมึงเจอกูแน่
มาดิวะไอ้ซุย เจอกูไอ้สัตว์ ได้แค่นี้เองเหรอวะไอ้สัตว์กูไปดีกว่าเว้ย เฮ้ยเฮ้ยเด็กกนกมา
ทำไมวะไอ้สัตว์ หรือว่ามึงอยากโดนวะ
ใช่กูอยากโดนเด็กกนกกระทืบว่ะ เฮ้ยมึงเอาเลยไอ้สัตว์เดี๋ยวกูยืนดูสี่มือมึงไอ้สัตว์ ได้เลยครับพี่
เจอกูไอ้สัส
เฮ้ยมึงทำอะไรน้องกูไว้สัตว์มึงต้องเจอกูหน่อยไหมอีกคุย
มึงคือเหยื่อต่อไปไอ้สัส
มาดิวะไอ้สัตว์ ไอสัตว์ทำกูซะเจ็บเลยนะไอสัตว์
มึงต้องตายอีกรอบไอ้สัส
ไอสัตว์ทำกูเจ็บอีกแล้วนะมึงต้องเจอกูแล้วคราวนี้
มาดิวะไอ้สัส ไอ้สัตว์ทำกูเจ็บอีกแล้วนะคราวนี้แหละมึงเจอกู
มาดิวะ
ไอ้สัตว์มึงทำแว่นกูแตกมึงต้องเจอกูไอ้สัตว์
หนีก่อนไอสัตว์แม่งสู้ไม่ไหวแล้ว
ได้แค่เนี้ยไอ้สัตว์